ครับ ตัวอย่างนี้ผมจะไม่มี เอ่อ จะไม่สอนอะไรนะฮะ แต่ว่าจะเป็นการให้การบ้านนะ มาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย ถ้าเรา follow ตามระบบนะฮะ มาเรื่อยๆเนี่ย ผมคิดว่าเราน่าจะทำบางอย่างที่มัน เป็นชิ้นงานนะครับออกมา ดูเห็นเป็นรูปธรรมได้แล้วนะฮะ แล้วก็ถ้าใครสามารถที่จะทำได้นะฮะ แล้วก็สำเร็จตามที่ผมได้ให้ตัวอย่างไปนะฮะ ก็ ก็อยากให้เอามาโชว์กันนิดหนึ่งนะฮะ ว่าเรา เราทำได้ด้วยวิธีสำเร็จยังไงนะครับ แก้ปัญหาอะไรยังไงนะฮะ แล้วก็นานแค่ไหนด้วยนะครับ เพราะว่าการที่เรา เอ่อ ล้มลุกคลุกคลานนะครับ ก็ ก็ทำให้เราได้สัมผัสงานจริงมากขึ้นนะฮะ เรียนอย่างเดียวเราก็อาจจะต่อขอให้ความรู้นะครับนำไปสู่การลงมือทำนะครับ อย่าให้ความรู้นำไปสู่ความรู้ เรียนแล้วเพื่อไปรู้อย่างเดียวเนี่ยไม่โอเคนะครับ เรียนแล้วเพื่อไปลงมือทำ เพราะตัวผมเองก็สามารถที่จะทำเขียนโคโรนาได้เนี่ยก็เพราะว่าลงมือทำบ่อยๆครับ ช่วงแรกๆก็จะงงๆก็จะไม่เข้าใจนะครับ แต่โชคร้ายตรงนี้ว่าไม่มีใครมาคอยสอนเท่านั้นเองนะครับ ไม่มีใครมาไกด์ก่อนนะก็อาจจะใช้เวลานานหน่อย คือ <coughs> และสิ่งที่ผมอยากให้ทำนะครับ ก็คือจะเป็น ผมจะให้เนื้อหาของของไฟล์ที่เป็น เขาเรียกว่าเป็น template นะครับ ตาม template ของ iOS ตัวนี้มันจะถูกแยก layer อะไรไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีข้อมูลนะฮะ นี่คืองานจริงที่เราจะจะไปเจอนะฮะ คือเราจะต้องดึงต้องกรีดชุดเนี้ยปุ่มอะไรต่างๆเนี่ยออกมาเป็นเป็นปุ่มที่เราต้องการจะใช้งานครับ แล้วก็กลายเป็นไฟล์อะไรพวกนี้ ผมคิดว่าในในในตัวนี้น่าจะมีสไลด์ให้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ iPhone เพียบเลยนะฮะเขาตัดมาให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าเป็นอย่างของอะไรนะ งานที่ดีไซเนอร์เขาเขาตัดเขาออกแบบมาให้เราแล้วเนี่ย มันก็จะมีมันจะเป็นแบบนี้จริงๆครับ แล้วเราก็เอามาวางใส่โปรเจกต์เรา เพราะถ้าเราเป็นโปรแกรมเมอร์แล้วเราไปออกแบบเองเนี่ย เราอาจจะมึนได้นะครับ ฉะนั้นผมก็จะให้ไปทั้งทั้งทั้งหมดนี้เลย ไปทำโปรแกรมอะไรครับ ไปทำโปรแกรมที่อันนี้มันเป็นมันเป็น ซี ดี นะครับ โปรแกรมเล่นเพลงนั่นเอง ถ้าดูจาก ลักษณะของการวาง layout นะฮะ อันนี้ เราก็ลองเอาปุ่มต่างๆมาวางดู เอาตัวหนังสือนะครับมาวางดู แล้วก็ จะเห็นว่าเราจะมีกรอบสีเทา นะครับ อยู่ แล้วก็ อัลฟานะครับ บางๆ มีชื่อเพลง แล้วก็ชื่อ อัลบั้มอะไรต่างๆ ชื่อเพลงและชื่อศิลปิน นะครับ จากนั้น ก็มีรูปแผ่นปก ซี ดี ขึ้นมา แล้วก็วาง เท่าที่ผมดูก็คือวางซ้ายขวา ซ้ายขวา ซ้ายขวา อันนี้ก็เป็นอัลกอริทึมของเราแล้วว่า คุณจะใช้อัลกอริทึมไหนในการที่จะ สร้าง layout แบบนี้ขึ้นมานะครับ จากที่ เราได้เรียนกันไปเนี่ย สิ่งที่จะเนื่องจากมันล้นหน้าจอเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องใช้ในการ scroll นะฮะ ก็คือ scroll view ใช่ไหมครับ ปัดขึ้น ปัดขึ้น ปัดขึ้นไปเรื่อยๆ เราก็ต้องสร้าง array ที่เป็นชุดข้อมูลของ ชุดข้อมูลของ Data พวกนี้ขึ้นมาชุดหนึ่ง อาจจะเป็น ซี ดี สิบ แผ่นนะฮะ เสร็จแล้วก็ทำการ for loop for next for for in pair นะครับ ให้มันมีจำนวน มากขึ้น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  นะครับ แล้วก็ไล่ลงไปเรื่อยๆ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ไปเรื่อยๆ แล้วก็เปลี่ยนการโหลดภาพนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้ก็คือ หนึ่ง เราได้ shape เราก็ได้การใช้ shape สอง เราได้การใช้ text นะฮะ เปลี่ยนสี เราใช้เราได้ใช้การโหลดภาพนะครับ เราได้ใช้ scroll view นะครับ scroll view นะครับ อันนี้น่าจะไม่ได้ใช้ table view ต่อมา ผมไม่แน่ใจ มันจะมีหน้าที่เป็นตัวเล่นเพลงเลย อ่า ตัวเล่นเพลงอยู่นี่ ผมเอา list ออกปุ๊บ นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ นี่คือ นี่คือตอนเล่นเพลงเป็นแบบนี้ ถ้าคุณสามารถที่จะเล่นเพลงได้เนี่ย ก็คือร้อยคะแนนเต็ม นะฮะ ผมคิดว่า คุณไปต่อกับโคโรนาได้ แบบว่า มีแววนะครับ มีลุ้น คือตัวผมเนี่ย มีโปรเจกต์เยอะ ก็ อยากจะ มองหานักเรียนหรือว่าคนที่เรียนโคโรนาแล้วสามารถที่จะไปต่อยอดอะไรได้เนี่ย รับช่วงรับงานอะไรต่อจากผมนิดนึงแค่นั้นเอง นะครับ อย่างเงี้ย Control พวกนี้เป็น graphic element ที่ทำออกมาปุ๊บแล้วสวยเลย ข้อดีอย่างก็คือเวลาคุณไปรับงานครับบอกเออเนี่ยคือตัวอย่างโปรแกรม สมมุติว่าเป็นเป็นเจ้าแรกนะ คุณไม่เคยทำเลย ทำไงดีวะ ก็เอาโปรแกรมตัวอย่าง นี่โปรแกรมตัวอย่างที่บอกว่าทำได้ทำได้เนี่ย เอาดีไซน์กากๆไปให้เขาก็มันก็ก็ลำบาก ฉะนั้นผมก็มีดีไซน์ให้แล้ว ผมมีวิธีการให้แล้ว ถ้าติดอะไรคำถามมีโค้ดตรงไหนที่อยากให้ผมช่วยดูให้ส่งเข้ามานะครับในในในห้อง หรือส่งเข้ามาทางอีเมลอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะเออขอคอมเมนต์หรือขอคำแนะนำอะไรเงี้ยเป็นการส่วนตัวก็ได้นะครับ หรือจะในห้องแชทอะไรก็ตามที่คนอื่นเวลาเขาเห็นก็จะได้แบบเออเจอปัญหาเดียวกัน ก็จะได้ตอบไปด้วยกันได้นะครับ ลองดูนะครับ ผมคิดว่าความรู้ที่เราได้มาทั้งหมดเนี่ยจริงๆเหลือ ผมเคยเรียนกีตาร์นะฮะ แล้วก็คอยถามอาจารย์นะครับว่าเออผมไปถึงอาจารย์ท่านก็โซโล่ไฟแลบให้ฟังนะ แล้วเราก็อยากเรียนกีตาร์เร็วเหมือนกัน ก็อยากจะเรียนได้แบบอาจารย์ แล้วก็เฝ้าถามอาจารย์ว่าเออในใจเฝ้าถามในใจว่าเมื่อไหร่จะได้โซโล่ไฟแลบสักที แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอาจารย์ก็ต้องก็ต้องสอน basic สอนโน้ตสอนอะไรก่อน สามเดือนยังไม่โน้ตยังไม่ยังไม่คล่องเลย จะไปไฟแลบได้ยังไงนะครับ ก็ก็ก็เป็นเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ถ้าเกิดว่าเราทำได้นะครับ เกิดจากการฝึกฝน เกิดจากการลงมือทำปฏิบัติบ่อยๆเนี่ย เรื่องพวกนี้เดี๋ยวมันจะค่อยๆเป็นเองนะครับ ผมก็จะค่อยๆใส่เนื้อหาที่หนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับท่านที่เร็วนะครับ ดีใจด้วยครับท่านท่านต้องใช้ซ้อมบ่อยๆนะครับ เขียนแอปขึ้นมาเยอะๆนะครับ ท่านที่ไม่ทันหรือช้านะฮะก็อาจจะต้องเอ่อทบทวนมากขึ้นหรือสอบถาม หรือทำไงก็ได้ให้เวลากับตรงนี้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าจะเดินเร็วเดินช้าขึ้นอยู่กับตัวท่านเองละนะครับ ขึ้นอยู่กับเป้าหมายของท่าน ท่านจะอยากให้เขียนภายได้ภายในหนึ่งเดือน อยากให้เขียนได้ภายในสิบวันนะครับ หรือว่าเป็นปีเลยนะฮะ ก็แล้วแต่เรานะครับ อย่าให้อย่ารอให้รู้หนึ่งร้อยแล้วค่อยทำ ก็ทำทั้งทั้งที่รู้ ทำเท่าที่รู้ อย่าให้รู้ทั้งหมดแล้วค่อยลงมือทำทีเดียวนะครับ ไม่ต้องรอนะครับ ตอนที่ผมทำโปรเจกต์เนี่ย ผมก็ยอมรับนะฮะว่า ผมยังไม่ได้รู้ทั้งหมดของ Corona SDK ผม เรียกพิกัดตำแหน่งบน จี พี เอส เอ่อ บนแผนที่ได้ แต่การเรียก จี พี เอส เนี่ยผมก็เพิ่งมาเรียกทีหลัง อย่างนี้เป็นต้น หรือ ผมเองเนี่ย ระบบ เอ พี ไอ Data เนี่ย ก็เพิ่งมาปรับมาเปลี่ยนอะไรทีหลัง แต่ใช้ตั้งแต่ทีแรกแหละ ระบบไฟล์ ระบบ Database ผมก็ใช้ระบบง่ายๆ ประมาณนั้น คือโปรเจกต์ไหนที่มัน มัน มัน นำไปใช้ นำ นำเทคนิคเยอะๆไปใช้ก็ค่อยว่ากัน ฉะนั้น ตรงส่วนที่เป็นเกม ตรงที่เป็น Physics Engine เนี่ย Engine เนี่ยผมก็เลยไม่ยังไม่สามารถที่จะ ลงมาสอนได้ นะครับ แต่เชื่อว่า ถ้ามีโครงการหรือมี โปรเจกต์ที่จำเป็นจะต้องใช้พวกนี้ผมก็จะลงมือทำแล้วก็เอามาสอนพวกท่านได้แน่นอนนะครับ ไม่มีปัญหา แล้วก็ ตอนนี้ก็งานเกี่ยวกับ Ad hoc ที่มันเป็นเรื่องของเกมหรือแอปพลิเคชันเนี่ย มันก็เยอะจริงๆนะครับ เอาไปใส่ Touch Screen Android อะไรอย่างนี้ก็ใช้ได้หมด ก็ลองดูนะฮะ ผมว่าอยากให้ ทุกท่านเนี่ย เขียนเป็นทำเป็นแล้วก็เพิ่มบุคลากรที่เขียนแอปพลิเคชันให้ได้เยอะๆ เพราะว่าตลาดตอนนี้ มัน ต้องใช้คนที่เขียน mobile ยังขาดอีกเยอะเลย เยอะมากนะฮะ แต่แปลกมากตรงที่ว่าคนก็ไม่ค่อยอยากที่จะเขียน mobile ก็ไม่รู้เป็นอะไร นะฮะ ก็ไปมุ่งเขียนอะไรที่มันเป็นแบบ มีคนใช้มีคนทำเยอะแล้วอะนะฮะ คือแอปพลิเคชันนะคนยังทำน้อยอยู่ ยังขาดบุคลากรอยู่ แล้ว demand ในตลาดก็เยอะมาก แต่ไม่ค่อยมีคนอยากเรียน ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้นะครับทุกท่าน แล้วก็มีอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ยังไม่จบนะ ก็จะมี เอ่อ คลิปต่อไปก็จะยากขึ้นเรื่อยๆแค่นั้นเองครับ